บิ๊กตู่นั่งหัวโต๊ะ คนร.ไฟเขียวการบินไทย กู้ ห้าหมื่น ล้านบาท กระทรวงคลังค้ำประกัน เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน นายประภาสคงเอียด ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ ซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธาน เห็นชอบแผนการแก้ไขปัญหาของบมจ.การบินไทย ตามที่กระทรวงคมนาคมและกระทรวงการคลังเสนอ ซึ่งคนร.เห็นว่าแผนดังกล่าวจะช่วยแก้ปัญหาระยะสั้นและยาวของการบินไทยได้ รวมถึงให้การบินไทยช่วยสนับสนุนยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวการค้าและการลงทุนของประเทศได้อย่างยั่งยืน และหลังจากนี้จะให้กระทรวงคมนาคมนำเสนอแผนต่อครม.พิจารณาต่อไป รายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาลแจ้งว่า คนร.เห็นชอบให้กระทรวงการคลังเข้าไปช่วยค้ำประกันเงินกู้ให้การบินไทย วงเงิน ห้าหมื่น ล้านบาท เพื่อช่วยเสริมสภาพคล่องระยะสั้นให้กับบริษัทจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งน้อยกว่าแผนเดิมที่ขอมา เจ็ดหมื่น ล้านบาท เพราะจะให้การบินไทยไปเร่งเจรจาปรับโครงสร้างหนี้กับเจ้าหนี้ในประเทศ เช่นธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และเจ้าหนี้ต่างประเทศ รวมถึงให้การบินไทยทำแผนปรับลดค่าใช้จ่ายลง ซึ่งจะช่วยให้เงิน ห้าหมื่น ล้านบาทใช้ได้เพียงพอ โดยจะเริ่มกู้ได้ภายในเดือนพฤษภาคมนี้ หลังจากเรื่องผ่านมติครม.แล้ว อย่างไรก็ตาม การค้ำประกันเงินกู้จะทยอยกู้ออกมาใช้ได้เป็นระยะตามที่แผนฟื้นฟูกำหนด ไม่ได้กู้ออกมาใช้เป็นก้อนใหญ่ก้อนเดียว เพื่อกระตุ้นให้การบินไทยเร่งปรับตัวให้ได้ตามแผน รวมทั้งจะมีการปรับโครงสร้างการกำกับดูแลการบินไทย และคณะกรรมการการบินไทย ให้อยู่ในกลุ่มรัฐวิสาหกิจประเภท สาม แทนจากเดิมอยู่ประเภท สอง ซึ่งจะยกเว้นกฎระเบียบบางเรื่องให้เกิดความคล่องตัว โดยเฉพาะการคัดเลือกบุคลากรให้มีคุณภาพมาช่วยบริหารการบินไทยให้อยู่รอดได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ